สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของโจ้สองสีทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มีฮานอยนะครับ วันนี้มีฮานอยสามฮานอยเหมือนเดิม แล้วก็มีลาวด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้หวยเยอะครับ มีหวยหุ้นด้วยนะครับ แต่ว่าหวยหุ้นวันนี้มีหุ้นนิเคอิเช้า นิเคอิบ่าย แล้วก็สิงคโปร์นะครับ ปิดตัวลงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นน่าจะเป็นวันชาติของเขานะ เออ นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวันอะไร เออ ทีนี้นะ ก่อนที่จะไปคำนวณของ ของงวดวันนี้นะครับ วันที่เก้านะครับ วันนี้วันที่เก้านะฮะไปดูวันที่แปดก่อนนะเมื่อวานวันที่แปดนะครับ เมื่อวานก็ เมื่อวานให้ไปสามฮานอยนะครับ มาดูว่าผลที่ออกเป็นยังไงนะครับโอเคครับมาดู โอเค ตัวแรกนะครับฮานอยพิเศษนะครับหวยน่าจะออกรู้สึกว่าจะออกเป็นที่ศูนย์ สี่ สามแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ นี่ครับ <coughs> เข้าไปที่เด่นเก้านะครับ <coughs> โอ้ย งวดวันที่เจ็ดนะครับหวยมันออกไปที่ศูนย์ เก้าผมก็เลยไม่จับศูนย์ เก้าอีกโอ้ยเสียดายมากเลยเสียดายแบบอือหือแต่ยังไงก็ได้ได้รูดเนาะได้รูดได้รูด นะครับวิ่งรูดทุกอย่างนะได้ได้ได้ถือว่าเข้านะครับถือว่าเข้านะครับผมเน้นเก้าไปแล้วก็มาจริงๆนะครับเก้าครับส่วนฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ออกไปที่หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม สามนะครับนี่ครับ ย้ำไปทุกคนในกลุ่มนะย้ำไปทุกคนในกลุ่มว่าให้เบิ้ลด้วยนะครับให้ติดเบิ้ลไว้ด้วยให้ติดเบิ้ล ก็รวยทุกคนในกลุ่มทุกคนในกลุ่มก็รวยนะครับอ่ะอันนี้เข้าตัวเด่นไม่พอตัวรองก็เข้าอีกนะครับเข้าหมดเลยนะครับรวยทุกคนนะครับในกลุ่ม วันนี้มาทีเด็ด นะครับทีเด็ดทีเด็ดทั้งรูดทั้งเจาะนะครับ แต่เจาะในนี้ไม่ได้ให้ถึงสามสามนะแต่ว่าในกลุ่มก็ให้ไปนะครับโอเคทีนี้มาดู วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี หวยออกไปที่เจ็ด สี่ เก้านะครับ แล้วก็หนึ่ง สามนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวตัวรองนะครับแล้วก็ เด่นก็มาเข้าที่หลักร้อยนะครับเด่นเข้าที่หลักร้อยนะครับก็เข้าอีกแล้วนะครับเข้าอีกแล้ว นะครับแต่ว่าตัวเจาะเราเจาะไม่ถึงนะแต่ว่าถือว่าเข้าตัวรูดนะเลขหนึ่งนะครับก็ถึงว่า ถือว่าเข้าสามตัวแล้วเมื่อวานนะแฮตทริกแฮตทริกแฮตทริกนะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูวันนี้เลยดีกว่าเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดเนาะวันนี้เรามีหวยลาวด้วยนะครับ วันนี้เรามีลาวด้วยเดี๋ยวมาดูว่าเออ ฮานอยวันนี้เป็นยังไงนะครับหวยฮานอย พิเศษปกติ วี ไอ พี บวกด้วยลาว เออแค่นี้นะวันนี้วันที่เก้าเดือนแปดทับหกสี่นะครับ ช่องโจ้สองสี่เด้อ ใครเอาเลขไปอะไรไปนะครับก็ให้เครดิตช่องด้วยเด้อว่ามาจากไหนมาจากไหนอะไรอย่างนี้เด้อ ผมพยายามไม่ทำใส่ ไอ้นี่นะไม่ได้ทำใส่กระดาษที่แบบ ก๊อปปี้ได้เท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างเงี้ยทุกคนก๊อปตัวเลขไปได้หมดเลยนะครับผมไม่ได้ใส่ลิขสิทธิ์อะไรผมเลยนะครับแต่ให้เครดิตหน่อยนะไม่ได้ว่ากันนะเอาเลขไปนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูฮานอยก่อนเนาะหาดูฮานอยก่อนฮานอยพิเศษนะครับพิเศษเมื่อวานหวยออกไปที่ศูนย์ สี่ สามแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ มาดูตัวเด่นก่อนนะครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นวันนี้ไปที่เลขศูนย์นะครับแล้วก็เลข <coughs> เลขสองนะตามสูตรเดิมเลยศูนย์แล้วก็ ศูนย์แล้วก็เลขสองนะครับ ตัวเจาะครับ ตัวเจาะวันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอ้าว อย่างนี้แล้วกันอ้าวศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกครับนี่ครับ เลขสามมันบิดเบี้ยวว่าออกตัวนี้ซะเนาะออกซะเนาะ ศูนย์อีกแล้วเหรอครับศูนย์อีกแล้ว สามตัว สามตัวก็จะเป็น ลืมบอกเลขกำลังไปนะครับสี่ หก ศูนย์ แปด เก้าครับ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์ สอง อ่าฮานอยพิเศษเด้อ พิเศษเจาะไปที่เลขศูนย์นะครับสามตัวสองตัว ตามนี้ครับ ต่อมามาดูฮานอยปกติเนาะ ขอใช้พื้นที่นิดนึงนะมัน วันนี้หวยเยอะ <laughs> มีลาวด้วยเด้อ ปกติของเราก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งหนึ่งห้าดิหนึ่งหนึ่งห้า สามสาม หาตัวเด่นก่อนครับ แล้วก็ตัวรอง ดูเลขกำลังตรงนี้นะตัวเด่นตัวเด่นในที่นี้นะตอนนี้นะก็จะเป็นเลขสี่กับแปดแต่ว่า ก็ต้องเป็นตัวสี่ก่อนนะครับแต่ว่าตัวรองนะครับตัวรองผมขอเปลี่ยนจากเลขแปดนะครับเป็นเลข เลขศูนย์ครับ เพราะว่าสูตรเลขแปดไม่ มันน่าจะดับนะวันนี้นะ เอ่อ ผมชอบศูนย์กับหนึ่งนะหมายถึงฮานอยปกติวันนี้นะครับก็จะเจาะไปที่เลข เลขศูนย์อีกนะครับเลขศูนย์นะครับแต่ว่าจะเป็นเลขอ่าศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม สามตัว สามตัวตรงๆจะเป็นเลข ห้านะ ห้ากับศูนย์ห้ากับเก้าห้า ห้าห้า เก้าห้าเก้าแล้วกัน เก้า ศูนย์ห้า เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์ หก เก้าศูนย์ สี่ นี่ครับ วันนี้ศูนย์ทั้งวันแน่ๆวันนี้ เออ ศูนย์บนอศูนย์บนออ่ะ ฮานอยปกติเรียบร้อยนะทีนี้มาดู วี ไอ พี วี ไอ พี พวกเรา วี ไอ พี เลขกำลัง วี ไอ พี อยู่นี่นะเดี๋ยวก่อน อ่าเจ็ด สี่เก้า หนึ่งสาม หาตัวเด่นกันครับ ตัวเด่นวันนี้ก็จะเป็นเลขแปด แล้วก็เลข เลขสองนะครับตัวรองก็จะเป็นเลขสอง เจาะครับเจาะ เจาะก็จะเป็น สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วก็ สองหก ไม่รู้ศูนย์จะตามมาหลอกหลอนหรือเปล่า นะครับก็หลอกสองหลอกหลอนก็ต้องเป็นเลขสามตัวแล้วกันครับ ศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์สองสอง ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะเออเรียบร้อยนะครับสำหรับพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะโอเคนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูหวยลาวต่อนะหวยลาวนะครับ หวยลาวก็เขียนตรงนี้เลยเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนา วันที่เก้าเดือนแปดทับหกสี่นะครับก็รูดไปเลยครับ รูดไปที่ ศูนย์อีกแล้วครับศูนย์แล้วก็ เลขสองนะ ศูนย์แล้วก็สองนะครับก็จะเจาะตัวนี้นะตัวเจาะ เจาะก็จะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อ่ะฮะ สามตัว สามศูนย์ สี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์ เจ็ด สามศูนย์แปดนะครับนี่ครับ ลาวพัฒนาวันนี้ เรียบร้อยวันนี้นะครับ ทวนทวนนิดหน่อยทวนนะครับทวนนะปั๊บ ทวนนะครับทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเออผมไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับที่จะทำให้ทุกคนถูกหวยได้ตลอดเวลานะครับทุกงวดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นแค่คนที่ชอบตัวเลขชอบการคำนวณนะครับ ก็ อาศัยวิทยาศาสตร์แทนไสยศาสตร์อะไรอย่างนี้เนาะเออเมื่อวานก็มีการ เปิดรับทำบุญนะเมื่อวานเป็นเป็นวันพระนะผมก็ซ่อมแซมวัดบ้านผมนะเป็นเป็นโรงครัวเรือนนะครับผมก็เปิดรับบริจาคให้ทุกคนมานะครับตอนแรกจะคิดว่าพันสองพันเออทำไปทำมาซัดไป เก้าพัน จะหมื่นหนึ่งแล้วครับตอนนี้ผมก็เลยเออเปลี่ยนใจนะครับตอนตอบถามสมาชิกในกลุ่มเรียบร้อยแล้วว่าเออ อ่าผมอ่ะจะจะ ผมว่าจะเอาเงินไป ช่วยอ่าครัวเรือนอ่ะอ่าโรงโรงครัวที่วัดอ่ะ ผมจริงๆผมช่วยไปแล้ว สองพัน นะผมก็อาจจะช่วยไปอีกสักพันสองพันนะครับที่เหลือก็จะอีกอีกสัก แปดพัน เนี่ยผมก็กะจะเป็นชุดซื้อชุด พี พี อี ชุด พี พี อี นะครับที่หมอใส่นะครับ บริจาคให้โรงพยาบาลสนามที่อยู่อำเภอบ้านผมเองนะนะครับที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ ขอบคุณขอบคุณยอดบริจาคทุกท่านนะครับใครที่อยาก ร่วมบริจาคด้วยกันก็ยังทันนะครับตอนนี้ผมว่าผมจะไปบริจาคด้วยตัวผมเองนะน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละวันเสาร์นี่แหละเดี๋ยวผมจะไปบริจาคด้วยตัวผมเองนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะส่วนใครที่อยาก ใครที่อยากร่วมบริจาคสมทบทุนนะครับดูใต้คอมเมนต์เลยนะดูใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเลขบัญชีทิ้งอะไรไว้ใต้คอมเมนต์เนาะโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับวันนี้รวยรวยรวยครับผมรวย